สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชีพกกอกนะคะ เราก็มาสิริธรรมอีกนะคะ มา ตามหานะคะ ตามหา ยาอะไรนะ ทำห้องน้ำนะคะ คือมันยังไม่ครบเนาะนะคะ เมื่อวานทาเป็นหนึ่งรอบนะคะ ก็ทารอบที่สอง เราต้องใช้รอบที่สองรอบที่สามนะคะ เพื่อจะให้มันสวยงาม เราก็เลยตามหาที่สิริธรรมนะคะ ตรงนี้ ไปเข้าไปค่ะ ไป จ้า อันนี้ใช่ไหมเสือ
เนี่ยมาถึงล็อกนี้นะฮะมันก็จะรวมกันอยู่ตรงนี้หมดเลยนะฮะ
ใช่ไหมที่ป้าให้ อ๋อ
น้ำยาแลกเกอร์เคลือบเงา
อะไรเบอร์6เหรอ
สไตล์ loft สไตล์ loft ก่อนก่อนเอามาซื้อไปแล้ว
สีลอบบ่
ขัด loft ไอ้ผนังปูนอ่ะ
สีลอบจะฝั่งนี้
ฟังเนี่ย
ทีนี้ ขวดเก่าอ่ะช่างเอาไปทิ้ง
เบอร์อะไรเบอร์อะไรบะเนี่ย
มันเป็นกระป๋องสี่เหลี่ยมออกสีแดงไม่ใช่กระป๋องกลม
ไม่มัน ถ้าลอบนะมันจะไป ถ้าลอบนะมันจะไปเป็นชุด
มันเอาไปแล้วรอบหนึ่ง
รหัสอะไรคะ
จำรหัสไม่ได้กระป๋องเนี่ยช่างเอาทิ้ง
ช่างเอาไปที่
ไอ้เบิ้งสีรอบสีรอบสีรอบบ่มีได้ปองสี่เหลี่ยมมีแต่ปองกลุ่มเด้
เนี่ยจำได้ว่ามันเป็นตัวเนี่ยมันเป็นกระป๋องสี่เหลี่ยมประมาณนี้
เป็นสีเคลือบเงาบ่คะหรือว่า
เคลือบเงาเคลือบ
ใช่เคลือบเงา
เคลือบเงาน่ะจะเป็นตัวนี้
เงา
เบอร์6
กับอะไรอีกอันหนึ่ง
จำได้แล้ว
นอกจากยี่ห้อนี้เพราะไม่ใช่สีนี้อะฮะ
เอาไปเคลือบปูนบ่จ้า แล้วก็ อันนี้เงาสำเร็จรูปแต่ว่าตัวนี้สิออกเป็นสี
ห้อง
อันนั้นเพื่อนเอาไป6โอ้ย4
สี่
ใช่
นั่นแหละประมาณนั้นแหละ ทีเนี้ยมันไม่พอเพราะมัน10ห้องไง แล้วก็จะมาเอาเพิ่ม
แล้ว เอาอีกเท่าไหร่นะเอาอีกสี่โอเค
เอาอีกสี่ ก็ไปใส่ใช่ไหมครับ
น้ำยาขัด สี่
เอาอีกสี่เอาสี่คนนั้นไม่พอ
เอาอีกสี่แล้วก็น้ำยาคัดปูน น้ำยาขัดปูน
แม่น้ำยาขจัดคราบปู
ขับคราบปูน น้ำยาขัดคราบปูนอีก
แล้ววันนี้ไปให้ไหมก็ยาแล้วขึ้นมาก่อน
ไป
เสร็จเรียบร้อยแล้วได้บิลมาแล้ว
ได้บินแล้ว มาด้วยรถเก๋งนะคะ FC ว่าน้องปุ๊ไม่อยู่นะคะ น้องปุ๊ไปธุระแล้วก็เลยเสือพาไป มานะคะ 4 ถัง
อ้าวคู่หูไปไหน
คู่หูแล้วคู่หูไม่มาด้วย
คู่หูเสือไปไหนเนี่ยคู่หูอะ
คู่หูนั่นแหละเขาบอกว่าฝากดูเสด็จพี่ค่อยด้วยนะย่าบอกว่า
แล้วเขาได้บอกไหมว่าเขาไปไหน
อย่างนี้แหละเมื่อเช้า เขาบอกว่าเขากลับบ้านไปเยี่ยมยาย
อ๋อกลับบ้าน
ลา 3 วัน
ไปเยี่ยมคุณยาย อ๋อ3 วันเลยเหรอ
3 วัน
เสาร์อาทิตย์จันทร์
จันท ร์นู่นแหละเขามา
ด้วย อ๋อวันจันทร์ด้วย
ใช่ จันทร์ด้วย
นะฮะน้องฟุกกลับบ้าน3 วันนะเห็นบอกว่าออกไปตั้งแต่ตี
ลา 3อ่ะ
4นะย่า
อ๋อไปรับ
ไปรับยาฮันนี่ที่บกสสกล
อ๋อแล้วก็เลยไป
ยาฮันนี่ รถมาถึงสกล6 โมงเขาก็เลยออกตี
อ๋อ
4ไปถึงสกล6 โมงรับยาฮันนี่เสร็จก็ถึงจะเข้าบ้าน
อ๋อ
เดี๋ยวเปิดประตูให้ย่าชิก่อนย่าชิเข้ารถไม่ได้
โอเค
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
<laughs> ขอบคุณจ้าอ้าวไป
จะไปไหนต่อทีนี้
อันนี้กลับวังปู่เลย เพราะว่าช่างจะมาแล้ว เดี๋ยวจะไม่ทันช่าง ตอนนี้เราก็เดินทาง
แล้วมีกับข้าวหรือยังย่า
กับข้าวเรายังไม่มีเราแวะซื้อที่บ้านสรศรี
อ๋อเดี๋ยวเราแวะซื้อกับข้าวที่บ้านสรศรี
ใช่เราแวะซื้อสรศรี
โอเคครับผมนะ
ไป
ไป20
ค่ะ
เอาไปเลยเนี่ยเนาะ
ยังไม่ได้กินข้าวเช้าบ่แม่
ยัง
โอ
ย่าง้ มาทั่วผู้
จ้ะ
มีอันนั้นอยู่บ่ปลาทูได้อยู่บ่
20
มีค่ะ
จ้าปลาทูมา
อ๋อนี่ไงแบ่งขายถุงละ20
จ้ามีแล้วค่ะ
ได้6 ลูก
เอาเลยเอาเลยเอาไป
ถ้าลูกเล็กหน่อย6ถ้าลูกใหญ่ก็5บอก
ค่ะมีหกหมดค่ะ
อ๋อ6หมดเลย
เอาปลาทูไปป่นที่น
อ๋อให้ 6ลูกทุกถุงเลย
เลยบ่ค่ะ
า
โอเคเอาถุงนี้ใหญ่ที่สุดแล้ว
จ้าโอ้อันนี้แข้งเขาเลิกค่ะนี่นะ
20นะซุ่ม
ปลาดุก
20 บาทคุณผู้ชม
ตัวนี้ 20 นี่เลยแม่
ไม่เป็นเพอเอา25นี่แหละจ้า
ตัวนี้ เอา 25เนาะ
จ้าเอาอันนี้2 อัน
หมูปลาทูน่ากิน
เอาอันนี้ผักอันนี้เท่าไหร่วะอันนี้นะ
ผมไม่แพงไม่แพงปลาทูแข็ง25เอง
ตัวนี้บอกค่ะแม่ตัวนี้เนาะ
แม่นจะอันนี้เด้
ถั่วพ
ตัวูนี้20
ถั่วพูก็ถุงละ10
จ้า
บาท
ตัวนี้เป็น 5 6 7
ตัวละ10 บาท
ครับ อย่าลืมแตงนะ
70
แพง
แม่ค้า
80 90แถมให้ลูกหนึ่งเอาอีก
ย่าเขาแถมให้
อ้าวแถมอีก
เอาเอเลยลูกหนึ่งเอา
ลูกหนึ่ง
อ่ะ
กันเองเนาะ
เดี๋
เอาเลย
ยว เขาแถม
เอาเลย
เอาเลยเอาลูกหนึ่งเลยค่ะ
ให้หนึ่งลูกเดี๋ยวเราเลือกลูกใหญ่ก่อนนะ
ค่ะค่ะ
เอาอะไรอีกเนาะถึงจะถึง100 เซบะเนี่ย่
นี แม่ค้าน่ารักมากเลยคุณผู้ชมนะฮะแถมให้อีกหนึ่งลูกนะครับ
5 9
มะเขือถุงเท่าเลยจ้ะ
10 บาทค่ะ
เสื้อมันเป็น100สิ
ร้อยเนาะ
มะเขือยัง
มะเขือใส่ให้มันเป็น100
อ๋อมะเขือก็เอาไปต้มทำน้ำพริกใส่ปลาทูได้
จ้า
ใช่อ่ะพอดีเลยเราได้นี่แหละ
กับข้าว100 บาทพอดีป่ะย่า
แมน 100 บาทพอดีเลยป้ายเช้านี้เรา
จ้า 5 6 7 8 9 10กลัวจะไม่ถึง
จ้า <laughs>
ค่ะ
โอเค
จ้าขอบคุณค่ะ
จ้า
ร้านประจำ
ไม่ได้พบกัน
ไปแล้ว
ของเรา
นานแล้วเด้อ
เออจ้า ของเสือถึงแล้วเนาะของย่ายังไม่ถึงมากย่าถือช่วย
ถือนี้เอา พอแล้วเดี๋ยวหนัก
เอาใบนั่นล่ะเดี๋ยวเขาเอาบ่
ใบนี้เขาให้แอน
ให้แอน ได้เนาะ
ได้
ไป โอ้ค่อยได้หำแล้ว3 กระสอบแล้ว วันนี้จะขนหำไปแล้ว
มาถึงแล้ว ว้าว มาแล้ว มาพอดีช่างพอดีเลย
ดีล้างเลย
นี่ น้ำยาเคลือบเงาก็มาแล้ว
น้ำยาอันนี้น้ำยา
ล้าง
ล้าง
คราบปูน นี่ช่างกำลังเก็บงานให้อยู่
อ๋อ โอ้สองลุง
เออได้ทำความสะอาดตอนสร้าง
นั่นแหละจะได้มีโชคพ่อรวยรวยรวย
<laughs> เลยเลย
เผื่อองค์ปู่ให้โชคเนี่ยนี่
โอ้
เดี๋ยวให้โชคเยอะกว่าเก่าอีก
ท่านเราบ่ได้เงินบ่ละเนาะมอเตอร์ไซค์
<laughs>
ใส่เอาแต่เอาต้น เอาแต่เอาตัว
ช่วยช่วยช่วย ช่วยกันนี่แหละที่งานที่ช่างจริงใจ
อ่ะเดี๋ยว
ที่ว่าคัดน่ะมัน
เราทดสอบ
ถ้าเราอันนั้นคัดมันจะเห็นลายลูกลายกระเบื้อง
ได้รูปแบบนี้เนาะ
เอาลูกหมูคัดว่าหั่นนะ มันยังบ่ออกอยู่เด้
อ้าวมาแล้วนี่
เออเดี๋ยว แล้วยังอันนี้น้ำยามาแล้ว
อีกหนึ่งช่างมาแล้ว
โอ้โห จะสีมือหมอ
อุ่นกันเอาเสื้อเลย หุงข้าว
อาจจะ8 โมง มันเป็นเสียงอันนี้เหรอ
เอา
ใช่
ตักเอาเลย เปิดไฟอาหาร หุงข้าวบ่ ข้าวเลยเป็นข้าวหุงข้าว เอาหม้อหุงข้าวมา หุงข้าว ค่ะสวัสดีนะคะท่านผู้ชมวันนี้ ทำเมนูตุ๋นไข่แอนทำอะไรนะ
ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋น ตุ๋นไข่แล้วก็นึ่งข้าวเหนียว
เอามาตะเกียบมีแนนค่ะ
หั่นให้มันถูก
ปั้นไป เหม็นเบิร์นะ
เอาข้าวเจ้ามา เมื่อกี้รู้สึกว่าปวดตัวข้าวเจ้านี่หอม หุงข้าว ป้าซื้อมา หอมธรรมดาธรรมดาเนี่ยไป ก็จะลงเกมเอาไปเอิ้นกระดามา เอิ้นทุกคนมา ลูกอยู่เอง สุกแล้ว
เจ็บเลย
สุกออกมาเลยแหละ ถ้ามันสุกก็ยก
ถึงไข่เหรอ
ไข่ตุ๋น ไข่ต้ม
โอ้ยเจ็บ เจ๊เลยค่ะ
คนไทยกินตำไม่เอาเปลือกออก
อันนี้เขาบอกว่ากินกับป่น แต่ที่เขาว่าจำ อันนี้แหละ ไม่ต้อง
จุดประสงค์เขาอยากให้ตำให้
เออเขาบอกว่าตำเลยย่าเขาบอกค่อยนะ เขาก็เลยเออโอเค
โอ้มันดึงดึงดึงว้ายมันยังไม่สุก
แล้วเราเอาข่าวมาลิ้นไม้มาลิ้นไม้ก็มันอะไรฮะไม่สู้แหวน
อืม นี่มันเป็นน้ำอยู่เลย
อ๋อ
<laughs>
นี่ไงนะ
โอ้ my god จะได้กินอุ๊ย จะได้กินข้าวไหมวันนี้ ปิดไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ก็ลงมากลางอีก
กระทงกระเทียมย่าก็ไม่ต้องใส่ข้างล่าง
ฮะ
ทำไมมันใช้เวลานานจังเลย ตอบ ลูกค้าก่อน
มากมาเลยแอนประเดะนะ
คั่วบ่
ไม่ต้ม
อยากจะให้ทำแต่ปลาทูไม่เจออะไรไม่มีพริกไม่มีอะไรเลยหรอ
เอาบ้านค่อยไม่มี อ้าวอันนี้มัน ค่อยก็ไม่มีนะค่อยก็ใส่แบบนั้นเลยนี่ป่น บ้านค่อยป่นค่อยก็ลืมนะว่าจะป่นอีกแบบหนึ่ง ใส่แค่พริกนั่นแหละพริกขั่วนะ
ต้องใส่กระหอมกระเทียมด้วยมันถึงจะแซ่บ
หอมก็หอมนี่แหละนี่หอมก็หอมอันนี้แหละ ถ้าค่อยทำกับปลาดานะหอมก็หอมนี่แหละนี่
แต่พริกผงเอาเหรอ
พริกผง